เอาละครับ วันนี้เรามาพบกับเกมเซียนฟึบฟับนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ทั้ง Android และ iOS นะครับผมเราก็จะเข้ามาที่เลือกเซิร์ฟแล้วก็เข้ามาที่หน้าตัวละครนะครับ ตรงนี้ทุกคนน่าจะทำกันเป็นอยู่แล้วนะครับแล้วเราจะมาที่หัวข้อรูปโปรไฟล์ด้านบนนะครับ คลิกเข้าไปไปที่ตั้งค่าครับโค้ดแรกครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ J A B เก้าเก้าเก้า นะครับ เป็นโค้ดเฉพาะของช่องเรานะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับมีโค้ดอื่นๆที่แถมให้ใต้คลิปนะครับ
Wow.
กดยืนยันรับไปเลยนะครับผม อย่างเช่น อันนี้โค้ด เอ็ก เอ็กซ์ หกหกหก นะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้เลยเห็นไหมก็ใส่ได้เลยนะครับ โค้ดอยู่ข้างล่างนะครับ แต่โค้ดนี้ให้เฉพาะคนที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ข้างล่างนะครับผมก็สนับสนุนเกมแล้วก็สนับสนุนพี่ด้วยนะครับ ระบบเกมเปิดมาก็จะมีสอนนะครับว่าอัพอะไรได้บ้างนะครับ มาปุ๊บตัวละครเรานะครับ จะตีมอนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ skill ยังไม่เปิดนะครับตรงนี้เขาแนะนำว่าให้ทำ quest ให้ทุกคนอ่ะสังเกตหลักๆก็คือด่านนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ด่านที่สามัญชนหนึ่งขีดสองนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้สังเกตจะเป็นภารกิจที่สามนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เอาไว้เลื่อนขั้นตรงนี้นะครับทำ quest ตรงนี้เลื่อนขั้นอัพพลังนะครับ ส่วน quest ตรงนี้ถ้าเราทำเสร็จปุ๊บมันจะปลดล็อกพวก skill นะครับ ปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆอ่ะลองทำดูนะครับ เห็นไหมครับ พลังขึ้นแล้วครับอ่ะลองไปตีดู มาแรกๆนะครับ ให้อัพพลังโจมตีเป็นหลักนะครับ ไปเลยกดค้างได้นะครับ กดค้างได้ นี่นะครับ เลื่อนขั้นได้หรือยังกดรับได้นะครับ เกมนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสายฟรีก็อยู่ได้นะครับ แต่ต้องขยันดูโฆษณาหน่อยนิดนึงนะครับ เน้นเก็บ quest เน้นดองของเน้นอะไรแบบนี้ครับ เกมนี้เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ วัยทำงานทำงานยุ่ง มีเวลาวันละนิดวันละหน่อยก็สามารถเล่นได้ หรือจะเป็นเหมาะกับสายปล่อยบอทหรือสายเล่นจริงจังก็เล่นได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับตัวพี่พี่มองว่ามันไม่ต้องเฝ้าจอตลอด ไม่ต้องปล่อยบอทตลอด แค่มีเวลาว่างวันละนิดๆหน่อยๆก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมหรือเล่นชิลๆได้นะครับ สนุกเพลิดเพลินไปเลยนะครับ กดรับภารกิจไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ส่วนเรามาดูมาดูข้างล่างกันนะครับ ว่ามีค่าอะไรบ้าง พลังโจมตี เอช พี ฟื้นฟู cri เปอร์เซ็นต์ cri นะครับ damage cri speed โจมตี ตรงนี้ก็คือต้องรออัพข้างบนก่อนปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ แต่มาแรกๆอ่ะมันจะต้องใช้พลังโจมตีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นให้เน้นพลังโจมตีไว้ก่อน ทำ quest ไปเรื่อยๆครับมันแนะนำให้ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผม และถ้าเกิดสายเติมน้อยนะครับ สายเติมน้อยนะแนะนำให้ซื้อลิงนะครับผม มาถึงปุ๊บถ้าเขาเปิดนี่ครับ เปิดครั้งแรกแบบนี้นะ ครั้งแรก ยี่สิบ บาทนะครับ ได้ลิง Double S นะครับ ลิงตัวเนี้ยบอกเลยว่าโหดมาก เพราะมอนหลังๆอ่ะตีแทบไม่ตายครับ เพราะฉะนั้นต้องซื้อลิงนะครับ สายเติมน้อยถือว่าคุ้ม ถ้าเกิดใครที่เล่นจริงจังนะ มันจะมีดัน rank นะครับทุกคน ดัน rank นะ บอกเลยว่าลิงนี่โหดมากนะครับ ควรซื้อนะครับในหลังจากที่เราซื้อลิงแล้วเราก็ มาซื้อกระบองลิงนะครับอีก สี่สิบห้า บาท เพราะว่าอ่ามันจะมี passive ของกระบองนะครับ ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆเวลหนึ่งเวลสองเวลสามเนี่ยจะดีมากจะโหด ถ้าลิงไม่มีกระบองคือไม่โหดนะครับ ถ้าใครเล่นลิงถ้าเป็นสายเติมน้อยหรือว่าเติมมากเนี่ยถ้าเล่นลิงต้องเน้นเลือดเน้น เอช พี นะครับ เพราะว่าเวลหนึ่งเนี่ยสามารถสร้าง damage กายภาพเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นลิงนะครับต้องอัพเลือดเป็นหลักแต่แต่ก่อนครั้งแรกๆเริ่มแรกๆอ่ะให้อัพโจมตีก่อนเพราะว่ามันใช้ในการเลื่อนขั้นนะครับนะครับเน้นเลื่อนขั้นนะครับเพราะว่าเลื่อนขั้นจะมีไต่ rank นะครับรับฉายานะครับรับกรอบรับฉายานะครับแต่หลังๆมาให้เน้นไปที่เลือดครับไม่ว่าจะเป็นจี้เป็นอะไรนะครับโหดมากถ้าเกิดแบบใครแบบอยากสตาร์ทเร็วโหดกว่าเพื่อนรับของนู่นนี่นั่นแนะนำครับเติมลิงกับกระบองครับลิงยี่สิบกระบองสี่สิบ หกสิบ บาทครับลงทุนแค่นี้ถือว่าผ่านครับแต่ถ้าใครไม่เติมแนะนำเล่นสายโจมตี damage นะครับส่วนตัวละครเนี่ยแจกยับยับนะครับถ้าใครเล่นตามบทตามอะไรมาเรื่อยๆก็จะมีอันนี้เป็น quest วนนะครับเป็นกิจกรรมจิ้งจอกนะครับส่วนนี้ก็เป็น quest วนอันนี้เป็นโยมโลครับแจกเห็นไหมนี่เอาไว้สุ่มนะครับนี่สุ่มตัวละครจิ้งจอกก็มาแบบนี้แล้วก็มาเช็คอินนะครับสายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับแต่ต้องขยันดูโฆษณาโฆษณานะครับก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับว่าเขาแจกของเยอะไหม นี่ครับ นี่มีแจกของเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็เป็น โจมตี บอส นี่แบบนี้นะครับ จัดทีม นี่ ดูนะครับแจกของเยอะไหมดูสายฟรีนะครับ หรือว่าเติมน้อยเห็นไหมโอ้โห ได้เศษได้อะไรเยอะแยะไปหมด แต่อันนี้ลิงไม่มีกระบองนะครับแต่ก็โหดอยู่ อ่าประมาณนี้นะครับเราจะไปสุ่มตัวละครกันครับทางสารวัดนะครับนี่อันนี้ก็จะมีบอกว่าวันไหนวันไหนตัวพวกนี้จะหมุนวนไปเรื่อยๆนะครับนี่สายฟรีนี่เห็นไหมฟรีเห็นไหมแล้วเมื่อกี้เรารับมาเห็นไหมผมมีหกสิบห้าเหรียญละถ้าเกิดใครดวงไม่ดีนะครับก็มีการันตีนะครับมีสามารถคลิกตัว i นะครับตรงไหนมีตัว i คลิกได้เลยนะครับตรงไหนข้อมูลไหนในโอกาส drop เซียนครับนี่เห็นไหมพิเศษครับอลองส่งสักสิบครั้งให้ดูแบบนี้นะครับอาวุธอาวุธก็มี นี่ สีแดงโหดนะครับตาม step เกมเลย นี่สุ่มให้ดู ต่อไปเราจะมาพูดถึงฮีโร่นะครับนี่ฮีโร่ตัวละครอุปกรณ์ใช่ไหมนี่ มีอะไรให้ทำเยอะครับ แล้วก็มีเวทมนต์นะครับนี่เห็นไหมปลดล็อกหมดแล้วทำ quest ไปเรื่อยๆสัตว์เลี้ยงครับบวก damage เหมือนกันมันจะดูดีๆนะครับมันจะมีสองแบบนะครับพลังโจมตี speed อันนี้เอฟเฟกที่มีแสดงว่าเราไม่ต้องไปใส่ให้มันโจมตีก็ได้นะครับถ้าเรามีมันก็สามารถบวกพลังของเราได้เหมือนกันนะครับนี่สังเกตเพราะฉะนั้นยิ่งเรามีครอบครองไว้เยอะเราก็ยิ่งโหดครับวัตถุโบราณตรงนี้นะครับนี่แล้วก็แก่นดวงจิตแรกๆก็อาจจะหาคิหา เอช พี ไปก่อนแต่หลังๆก็หา เอช พี ล้วนหาพลังโจมตีล้วนนะครับแล้วพวกนี้หาได้จากไหนก็ต้องกลับมาที่ dungeon ครับนี่มีตั๋วให้ทุกวันนะครับตรงนี้จะเป็นโจมตีนี่ตอนนี้จะได้ทองนะครับได้ทองอ่ะลองดันดู เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยงามนะสำหรับผมก็สบายตาดีเล่นชิวๆครับไม่คิดอะไรมาก หน้าเพจจะมีกลุ่มไลน์ของเกมนะครับเราสงสัยอะไรตรงไหนเราไปสอบถามได้อันนี้เป็นหินนะครับได้หินที่เราเอามาอัพตัวตรงนี้ นี่อัพตัวไปเลย ตัวสีทองก็คือ อัพวัตถุโบราณนะครับนี่ทุกอย่างบวกพลังหมดครับสงสัยตรงไหนถามในกลุ่มได้นะครับกลุ่มไลน์นะครับ นี่เราเลื่อนขั้นได้แล้วเพราะเราทำ quest ครบสามอันแล้วนะครับเลื่อนขั้น พลังเราก็จะขึ้นนะครับ นี่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า เฮด ครับเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง เฮด นะครับก็จะมีภารกิจ quest นะครับ แนะนำทำให้หมดนะครับ อืม หาของแรกๆก็อาจจะสุ่มแบบนี้ครับ อุปกรณ์ skill สัตว์ แนะนำว่าอันไหนที่มันมีขึ้นมีอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามกดรับให้หมดอย่างมาหน้านี้ปุ๊บเห็นไหม มีสุ่มหมุน อันนี้ผมกดลัดนะผมขี้เกียจดูหมุนหมุน นี่อันนี้แจกทองเห็นไหม บอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นสายฟรีก็ต้องขยันดูโฆษณานะครับบอกเลยว่า คุ้ม นี้จดหมายก็มีของแจกทุกวันครับ ของแจกเรื่อยๆดูนี่ของแจกเยอะแยะทำกิจกรรมนะครับแล้วก็หน้านี้ตำหนักนะครับมีอะไรบ้างไปดูซิมีขุดสุสานนะครับนี่ ไปเลย ในหินด้วยแล้วก็จะเอาตรงนี้มา เอาไปอัพตรงนี้นะครับนี่ ก็จะมีบอกว่าเพิ่มอะไรอันนี้เพิ่มพลังโจมตีสองร้อยเปอร์เซ็นต์อัพไปเลยครับ ถ้าทองเยอะขี้เกียจรอหรือใครดูโฆษณาได้หรือใครปลดโฆษณาก็กดได้เลยนะครับอันนี้ผมจะกดให้ดูนะ นี่ดูพลังขึ้นเยอะมาก แต่แล้วหินคริสตัลนี่อุ้ยมีสิบอันดูนะครับเราจะได้สหายเซียนไหม อุ้ย <laughs> แต่ว่าของดีนะครับถือว่าของดีแต่อาจจะยังไม่ได้สหายเซียน โอเค ต่อไปชุมนุมครับชุมนุมเซียนก็เป็นการดวลภายในเซิร์ฟนะครับเรามาดูซิตอนนี้พลังเราอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหก เฮด นะครับอันดับหนึ่งไข่เค็มใน rank นี้นะครับเราอาจจะตีข้างล่างลองตีดูนะครับท้าทายเป็นยังไงเวลาต่อสู้ นี่ เราจะได้แบบเป็นเงินตาของดวลมานะครับเอาไปใช้รายได้นี่กดร้านค้าข้างล่างครับก็จะมีของแบบนี้ซื้อตั๋วได้ซื้ออะไรได้นะครับ ซื้อลองซื้อดูปุ๊บ refresh ฟรีหนึ่งครั้งต้องการไปทางไหนอันนี้หินอัพอาวุธนะครับอัพขั้นอาวุธอันนี้ไว้สุ่มตัวละครสหายเซียนอันนี้ไว้สุ่มอาวุธนะครับเอ่อสีเขียวนี่เป็นหินอัพตัวนะครับนี่สีแดงก็เป็นทองนะครับทรายก็ไว้อัพของเหมือนกันนะครับดวนอันนี้เป็นตัวไก่นะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ด อ่าลองลองสู้ดูนะครับ เห็นไหมเราก็ดูสังเกตดูว่ามันจะมีเซิร์ฟห้า หกอย่างเงี้ยเจ็ดตอนแรกเราจะสมมติเราเล่นเซิร์ฟแปดก็จะเป็นแปดนะครับ อันนี้เป็นห้า หก เจ็ดเพราะว่าเขารวมเซิร์ฟมาแล้วนะครับเขาจะรวมเป็นเซิร์ฟสี่ทีละสี่ห้าเซิร์ฟรวมกันเป็นหนึ่งเซิร์ฟอะไรเงี้ยครับก็ดูพลังของเรา ซี พี ของเรา สิบจุดหนึ่ง C นะครับเวลาเราจะสู้กับใครเราก็ต้องดูพลังของเขาด้วยนะครับว่ามันก็จะเรียงไป A B C D E ยิ่งไปภาษาอังกฤษเยอะก็ยิ่งพลังเยอะนะครับเหมือนเรา C เราจะไปสู้กับ E ก็คงไม่ไหวนะครับอืมประมาณนี้ดวลนะครับมีร้านค้าดวลข้างล่างด้วยนะครับมีประวัติแพ้ชนะอันนี้ร้านค้านะครับ มีกดฟรี สามารถซื้อได้นะครับซื้อเรามีลิงเอาลิงเป็นธาตุทองตรงหูแล้วกัน นี่ เดี๋ยวอัพขั้นซื้อหมดเลย ของดีทั้งนั้นครับแต่ว่าต้องต้องรอเวลานะครับเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะรีเห็นไหมเนี่ยอีกสามวันจะรีถึงจะซื้อได้อันนี้เป็นเศษนะครับเศษแดงเอาไว้อัพตัวละครเดี๋ยวเราจะพากันไปดูนะครับนี่เราขอหาดูของก่อนอันนี้หมู หมูนี่ตัวโหดนะครับแนะนำให้ซื้อนะครับร้านดวนมีประโยชน์มากร้านดวนร้านดวนมีประโยชน์มาก ซื้อหมดซื้อหมดซื้อเท่าที่ซื้อได้ครับ มีหอผนึกมานะครับ ก็ดันด่านไปเรื่อยๆนะครับ ได้วันละยี่สิบครั้งนะครับตัวนี้ก็จะได้ ตัวนี้มาหยกต้านชะตาเอาไว้แก้ชะตานะครับตัวนี้ก็โหดมากเหมือนกันครับ เดี๋ยวพาไปใช้นี่ประมาณนี้มีอะไรทำก็เราก็ต้องทำให้ครบนะครับสายฟรีเน้นเน้นทำทุกอย่างนะครับให้ครบเก็บให้ครบนะครับโลกมนุษย์คืออะไรคลิกเข้าไปจะเป็นการเก็บทรายครับไปอัพตัวละครครับไม่มีเปิดนู่นเปิดนี่นี่เราคลิกหาได้ครับ นี่ทรายทองทรายทองไว้อัพทะลวงขั้นนะครับทรายสีฟ้าจะเป็นการอัพระหว่างขั้นเดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้บอกวิธีหาก่อน นี่นี่เลือกไปเลย นี่คือวิธีหานะครับ นี่ กลับมาที่หัวข้อที่สองสหายเซียนนะครับนี่ของที่เราหาได้เมื่อกี้เห็นไหมอันนี้คือลูกปัด อี เอ็กซ์ พี เอาไว้อัพเลเวลตัวละครนะครับนี่เอาไปเลยปึ๊บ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 กดค้างนะครับกดค้างจะได้ไม่เมื่อยมือ อ่า ส่วนหินนี้หินทะลวงมีหน้าที่เอาไว้ทะลวงขั้นนะครับนี่ อัพขั้นเลเวลตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลหนึ่งร้อยอ่ะเราจะได้ร่างสกัดมาครับร่างสกัดตรงนี้เอาไปทำอะไรได้อ่ะกดคลิกเข้าไปจะได้แต้มมาตรงนี้ครับนี่แล้วก็ไป นี่ damage เพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นอ่ะ drop หินเพิ่มขึ้นแล้วก็มาอัพแบบนี้ครับ แล้วถ้าเราเล่นผิดสายเราเล่นแบบโจมตีแล้วเล่นเพิ่มเลือดแล้วก็กดรีได้ครับนี่กดรีห้าร้อยทองขั้นสูงตัวนี้ผมยังไม่เปิดนะครับขั้นสูงเนี่ยจะได้จากอัลบั้มนะครับนี่ เช่นตัวนี้ปุ๊บจะมีที่ใช้ได้ก็คือมีเศษแดงธรรมดากับเศษเฉพาะตัวอัพขั้นทะลวงไปครับปึ้มปึ้มนี่ อัพได้เห็นไหมครับ พอเราทะลวงขั้นใหญ่ๆปุ๊บเราจะได้ ร่างสกัดข้างล่างเหมือนเดิมครับแต่เป็นขั้นสูงนะครับเอาไปอัพได้เหมือนนี่แหละแต่ว่าค่ามันจะสูงกว่าต่อไปทีมเราสามารถเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ได้นะครับ นี่ ถ้าเป็นลิงก็เน้นสาย เอช พี นะครับถ้าเป็นเอ่อไม่ได้เติมลิงก็เล่นเป็นพลังโจมตีล้วนแบบนี้นะครับแต่ผมมีลิงผมอาจจะเลือก เอช พี ไปก่อนแล้วก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาตัวไหนอยู่ไหนเอาลิงไปแท้งเอาลิงเข้าไปข้างหน้าแบบนี้ครับหรือจะจัด auto ก็ได้นะครับแล้วก็กดบันทึกส่วนอุปกรณ์อุปกรณ์จะมีหลายแบบนะครับสังเกตว่ามันจะมีคำว่า perfect นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ของตัวตัวนั้นเลยส่วนเจ๋งมีง่ามอย่างเงี้ยลิงมีต้องมีกระบองมันถึงจะเปิดฟังก์ชันอ่ะอันนี้อันนี้แตกต่างกันยังไงลิงไม่มีกระบองกดเข้าไปครับ มันจะไม่เปิดพวกฟังก์ชันนี้ครับถ้าเราไปไปใช้ของเอฟเฟกต์ตัวอื่นอย่างเช่นถ้าผมเอาของซัวเจ๋งมาใส่ซัวเจ๋งมาใส่ลิงปุ๊บกดเข้าไปมันจะไม่เปิดเอฟเฟกต์พวกนี้ครับเอฟเฟกต์พวกนี้มันจะไม่มีค่ามันจะได้แค่พวกเลือดพวกพลังโจมตีแต่ถ้าเกิดผมเอาซัวเจ๋งมาใส่อาวุธของเขามันจะเปิดครับนี่ passive เห็นไหมเออมันจะเปิด passive นะครับถือว่าโหด แต่ไม่มีก็ใช้ไปก่อนไอ้พวกนี้มันเป็นของไม่มีตัวนะครับของแดงๆขึ้นไปถึงจะเป็นของแต่ละตัวก็มาอัพขั้นได้นะครับใช้หินใช้หินนี่ครับอัพอุปกรณ์หิน อี เอ็กซ์ พี ลิขิตนะครับกดเข้าไปปึ๊บดูดูตรงนี้ขึ้นครับพลังขึ้นดูดูปึ๊บแล้วก็ ขั้นที่ต่ำกว่าสีแดงลงไปจะใช้หินใช้หินตัวนี้นะครับหินหลอมจิตนี่เอาไว้อัพขั้นเปิดเปิด passive นะครับอาเวลสองเอฟเฟกต์รักษาเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้สีแดงจะใช้เป็นหินหินหลอมเทพนะครับหินหลอมเทพก็หายากนะครับต้องซื้อในร้านค้าที่เราไปสุ่มตัวละครหรือว่าร้านค้ากิลด์เดี๋ยวเราไป step ต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าใครเล่นเป็นนานๆมันจะเปิดนี่ครับอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดได้เลยโอ้โหพลังขึ้นเยอะมากแล้วก็คลิกเข้าไปอัพอัพได้นะครับอันนี้เสริมแกร่งก็เลือกทั้งหมดโอ้ พลังขึ้นเยอะมากครับทุกคน สี่ เอ สี่ เอ อันนี้เอาไว้ก่อนนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งใส่เข้าไปครับเผื่อได้ใส่ตัวอื่น โอ้โหพลังกระโดดมากเลยครับผมพลังกระโดดมากหลอมชำนาญนี่จากศูนย์ศูนย์ขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหลอมไปเลยครับโอ้โหพลังอย่างโดดบอกเลยครับพลังอย่างโดดถ้าเราอยากโหดๆนะครับเราต้องอัพขั้นให้มันเป็นสีฟ้าหมดหรือว่าเป็นขั้นมหายานนั่นเองนะครับแต่ละขั้นใหญ่มันจะมีแบบนี้อย่างเช่นหมูเราต้องหาเศษใหญ่ครับนี่ดอกแรกฝึกปานขั้นสิบเป็นสร้างฐานชั้นหนึ่งไอ้ตัวนี้คือเราต้องหาตัวซ้ำนะครับไปสุ่มตัวไปเปิดหินให้ได้ตัวซ้ำมันถึงจะได้เศษใหญ่มาหนึ่งเศษเอามาทะลวงพอทะลวงเสร็จปุ๊บอันนี้ใช้หนึ่งนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้พอเราทะลวงมาเสร็จปุ๊บเราขึ้นมาขั้นเนี้ยพออัพสุดปุ๊บทะลวงหนึ่งขั้นก็ใช้หนึ่งเศษใหญ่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 ถ้าเราอัพเต็มนะบอกเลยว่าโหดมากแล้วเปิดดียังไงก็คือมันจะเป็น skill นะครับเห็นไหมถ้าเกิดเราแปลสภาพเลเวลหนึ่งนี่ ถ้าหนึ่งเราก็จะเปิดเป็นเพิ่มขึ้นอ่าน passive เอานะครับนี่อันนี้ก็ต้องรอเปิดต้องเป็นรูปร่างหนึ่งเลเวลอ่าอันนี้ก็มหายานเลเวลหนึ่งสุดท้ายนี่มหายานเลเวลหนึ่งแปลสภาพเลเวลหนึ่งนี่ก็ต้องอัพนะครับถึงจะโหดไม่งั้นไม่โหดนะครับบอกเลยต้องหาเศษหาตัวนะครับไม่ต้องห่วงเราสามารถสุ่มได้ครับนี่ตอนที่สุ่มนี้ก็คือการันตีจะเป็นตัวหวังซวนนะครับแต่ระหว่างสุ่มเราก็จะสุ่มตัวที่เรามีด้วยนะครับอย่างลิงอย่างอะไรเงี้ยที่เราเคยมีเราก็โอกาสจะมีอ่ะลองดูเดี๋ยวเราจะโชคดีนะครับเปิดให้ท่านผู้ชมดูหรือเราอาจจะต้องรอการันตีหรือเปล่า อ่าได้ตัวสีเหลืองมานะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญปลาเราหมดนะครับเราสามารถใช้ทองนะครับใช้ทองครั้งละ สามพัน นะครับนี่อันนี้ผมขาดอยู่สี่ก็เป็น หมื่นสองพัน นี่ครับ อันนี้สุ่มอาวุธให้ดูเนาะ ใช้ทอง มีอะไรแดงๆกดให้หมดนะครับรับให้หมดนะครับพวกนี้นะครับพวกดันด่านพวกอะไรเงี้ย เข้าให้หมดอันนี้จะได้จี้นะครับ จี้จะเป็นตรงนี้นี่ ก็จะมีค่าสถานะพลังต่างๆนะครับ นี่ อันนี้เอาไว้อัพเอาไว้แก่นดวงจิตนะครับนี่ ไว้รี นี่ เลื่อนขั้นได้อีกแล้วอ่าแต่ว่าถ้าเกิดเลื่อนขั้นเป็นเลื่อนขั้นใหญ่นะทุกคนมันจะเป็นฝ่าแบบโดนผ่า อืม รับของได้เห็นไหมของแจกเยอะครับทุกคนบอกเลยว่าแจกเยอะเล่นไปเรื่อยๆสายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับนี่ถ้าใครมีปลดโฆษณาถ้าใครไม่ขี้เกียจดูโฆษณาก็กดดูได้ดูได้ก็ได้ของฟรีครับนี่กด ส่งไปเลย ต่อไปเราจะไปที่ระบบสำนักนะครับกดเข้าไปที่สำนักข้างล่างมีอะไรบ้าง ก็มีงานเลี้ยงงานเลี้ยงก็จะเปิดเป็นเวลาว้าวแต่ว่าต้องใช้แต้มนะครับใช้แต้มภารกิจของสำนักเอามากินอาหารแบบเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกมา แล้วก็จะเปิดใช้งานอันนี้แจกคือเราจะแจกอาหารในงานนะครับแต่เมื่อกี้เราไปกินข้าวมาเราก็กดใช้ นี่ก็จะได้ของมาเยอะเลยครับ เยอะเลยแล้วก็มีภารกิจสำนักนี่ ถ้าเราเราไม่รู้ว่าเราทำตรงไหนนะครับเราก็คลิกไปเลยมันจะพาเราไปนะครับนี่ ไปแก้ชะตานี่ใช้ก้ามปูที่เราไปลงด่าน อ่ะย้อนกลับไปนิดนึงที่เราไป ลงด่านหอผนึกมานะครับนี่ถ้าเราไม่คลิกตรงนั้นแล้วก็ไปที่ สหายเซียน แก้ชะตา ครับบอกเลยพลังขึ้นเยอะเหมือนกันครับจากตรงนี้เราดูไว้ยี่สิบแปดจุดสี่เราเราพยายามรีหาเลือดนะครับเราคลิกดูว่าบวกอะไรต้านคีอะไรแบบนี้อ่ะลองรีดูนะครับ อุ้ยขึ้นมาสามสิบสามเห็นไหมแล้วตรงนี้คือ พี วี พี ได้ด้วยนะครับทุกคนอ่ะก็ เราสามารถล็อกได้แบบนี้ปึ๊บยืนยันแล้วก็ซูมไปอีกโอ้โหขึ้นมาห้าสิบแปดโอ้โหโหดเกินโหดเกินบอกเลย ได้เลยโอ้ มีอะไรก็อัพอัพไปครับ เดี๋ยวเราก็ไปล่างสกัดต่อเมื่อกี้เราอัพแล้วก็ได้แต้มมาล่างสกัดต่อ เราก็มาอัพ โอ้พลังขึ้นรัวๆครับบอกเลยอ่ะกลับไปที่สำนักต่อนะครับผมงงๆนิดนึงใครไม่เข้าใจก็ rerun ดูใหม่นะครับเลียวๆนะครับวันนี้เรามากับแบบเลียวๆมีก็จะมีท้าต่อท้าทายปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีระบบฟาร์มด้วยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้เราได้เมล็ดใช่ไหมเดี๋ยวเราไประบบฟาร์มต่ออ่ะแค่นี้ก่อน
ผู้ขับปฏิบัติทางสวนนี่มันจะมีหลายเกรดครับก็คลิกตัวที่ตัวไอเหมือนเดิมสงสัยอะไรคลิกหาตัวไออย่างเดียวหนึ่งอันที่หนึ่งนะครับมีจะมีประมาณนี้แล้วจะบอกเลยว่าอันนี้เพิ่ม damage สัตว์เล็กอะไรเงี้ยแม่นยำนี่อันที่สองนี่ คนที่เขาเล่นลิงอะครับเขาจะเน้นเน้นถุงสีแดงๆครับเพราะว่ามันบวกเลือดเยอะแล้วก็ damage นะครับนี่ส่วนที่ใครไม่ได้เล่นลิงเล่นแบบธรรมดาเล่น damage เขาจะอัพถุงสามนะครับเราสามารถอัพเพิ่มในเรื่องนี้ได้นี่สุ่มก็ต้องเหมือนกันอัพมันสุ่มแล้วก็ไปใส่ได้นี่ใช้แบบนี้ปุ้งขึ้นไปแล้วก็เปิดปุ๊บถ้าเรามีปุ๊บเราอัพถุงได้อัพเกรดนี่ ใช้ไปเลยเจ็ดทันที นี่ก็เป็นเรื่องสองละอัตราสุ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่อัตราบอกว่าถ้าเปิดหนึ่งครั้งมีโอกาสที่ออกเวลสองแปดสิบนะครับเวลสามเนี่ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วออกเวลสี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราอัพขั้นต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีเวลสองแล้วมันจะเป็นสามแปดสิบนะครับแล้วก็สี่สิบห้าแล้วก็ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเรื่อยนะครับลองอัพเกรดอีกทีนึง นี่เห็นไหม เวลหนึ่งเวลสองไม่ออกแล้วก็เป็นสามเพิ่มตัวที่สามแทนต่อไปเป็นสี่แทนไปเรื่อยๆนะครับแล้วสุ่มเห็นไหมเป็นสามขึ้นขั้นต่ำนี่ผสมได้นี่นี่คลิกได้นะครับคลิกดูปุ๊บนี่สีม่วงอมชมพูเห็นไหมพลังบวกเยอะมากเลือดบวกเยอะมากนี่ถ้าเล่นลิงนะแนะนำเลยใส่เข้าไปดูพลังขึ้นโอ้โห
ระบบทำฟาร์มผ่านไปไม่มีไม่มีขโมยผักนะครับเกมนี้ไม่มีขโมยผักนะบอกไว้ก่อนร้านค้าสำนักก็จะมีแจกฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็ของที่ควรซื้อทุกวันนะครับแนะนำเลยคือแก้ชะตาหายากมากเพราะหลังๆอ่ะดันหอหอผนึกมามันจะดันยากมาก นี่ซื้อเลยละสองร้อยแล้วก็ซื้อตัวนี้ไปอัพอาวุธนะครับนี่ หินหลอมเทพนะครับนี่ตัวละสองร้อยได้จากไหนก็นี่ ภารกิจสำนักครับ รับเข้าไปก็จะได้เห็นไหมยี่สิบก็รับของไปมีหินมีทอง แล้วก็มาตีบอสครับบอสสำนักจัดทีมแล้วก็ท้าทายจัดทีมแล้วไปเลย หวดบุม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  ไม่ต้องห่วงนะครับมันตีไม่ตายนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนไม่มีตายนะครับมีแต่เราตายแต่ว่าเลือดมันจะเด้งไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะได้ของรางวัลยิ่งมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเป็น damage รวมของทั้งกิลนะครับทั้งสำนักอ่ะสมมติว่าเราตายหมดนะครับออกมาปุ๊บก็จะได้ของเห็นไหมได้ของมา แล้วดูรางวัลขวามือครับกดรับได้อีก ถ้าทุกคนช่วยกันตีครบสิบห้าคนก็จะได้ของตามนี้เลยทั้งหมดอันนี้ก็ สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน ห้าพัน อุ้ย ห้าพัน กว่าทองแล้วเห็นไหมแค่แค่แค่ตรงเนี้ยแล้วก็หลังจากเที่ยงนะครับมันก็จะมีร้านค้าต่อรองตรงนี้ถ้าทุกคนช่วยกันกดต่อราคาต่อราคาต่อราคาได้คนละหนึ่งครั้งต่อวัน แล้วราคามันติดลบก็จะได้ของฟรีไปเลยนะครับจะมีของฟรีแจกส่วนตรงนี้ปะทะ ศึกสี่สำนักอ่ะลองเข้าไปดูกำลังมีศึกพอดีนะครับเรามาถึง นี่ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวว่าอยู่ในช่วงสงบศึกนะครับจะเปิดวันพฤหัสถึงวันเสาร์นะครับที่ตีได้พฤหัสถึงวันเสาร์ก็คือตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มนะครับนี่วิธีตีก็กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดท้าทายเราจะเข้าไปตีกดท้าทายแบบนี้แต่นี้ยังไม่ถึงเวลานะครับต้องดูค่าพลังด้วยแต่บางทีก็ค่าพลังไม่เปิดนี่อย่างนี้มันจะเปิดบางคนพอเราตีพวกนี้ปุ๊บอะไรเอ่ยมันถึงจะเปิดตามนะครับ แล้วก็ต้องดูพลังของเราว่าเท่าไหร่ตีไหวไหมนะครับเสร็จแล้วเราจะได้แต้มรางวัลมาเราไปที่ข้างล่างครับแลกของครับนี่เห็นไหมผมมีสามร้อยถ้าผมเก็บปุ๊บนี่อาวุธหมูบอกเลยหมูโหดมากแนะนำให้ซื้อครับนี่ซื้อไปเลยซื้อให้ดูสหายเซียน อัลบั้ม เราไปทำตัวกันนะครับถ้าเกิดตัวไหนที่เราไม่เคยมีอ่ะทุกคนถ้าเราเก็บครบใช่ไหม นี่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บครบแล้วมันจะมีปุ่มให้กด สร้างตัวขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องสุ่มเจอก็ได้ หมูเสร็จหมูเงี้ยเราถ้าหาตัวไม่เจอเราก็ไปที่ดวนได้นะครับนี่ตำหนัก ไปที่ดวน ไปที่ร้านค้า แต่ว่าเราอ่ะต้อง ต้องตีดวนให้แต้มเราถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก่อนถึงจะเปิดเห็นไหมมันจะมีเศษหมูอยู่ แล้วก็สามารถซื้อได้เอาไปอัพไปอัพอัพได้ถึงมหายานเลยบอกเลยว่า หมูทั้งได้แทงทั้งได้ฮิวเลือดเป็นตัวที่โกงระดับหนึ่งเลยครับที่เป็นสายฟรีแบบโกงนะครับต้องมีก็มีอะไรอัปเดตมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับอันนี้ก็ บอกระบบคร่าวๆนะครับว่าเล่นเพลินเล่นสนุกมากนะครับผม นี่แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย